ดอกดาวกระจาย นานๆจะได้เห็นความสวยงามของดอกดาวกระจายนะคะ อ่า หน้าหนาวนี่แหละค่ะ หน้าหนาวดอกดาวกระจายก็ จะออกดอกสวยงาม งามสะพรั่งให้เราได้รับชมนะคะ ตอนเป็นเด็กก็เต็มเลย ฤดูหนาวเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ ในสวนออกกำลังกายนี้ก็จะหนาวๆแล้วค่ะ จะถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูความสวยความงามของดาวกระจายค่ะทุกคน มาวิ่งที่สวนนะคะ แล้วก็เห็นดาวกระจายสวยๆค่ะ เลยถ่ายให้ดูค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ นี่ก็ดอกบานชื่นนะคะ นี่ดาวกระจายค่ะ มองมุมนี้บ้างนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ สวยมากเลยค่ะ ชมเน้นๆอีกทีนะคะ สวยมาก สวยมาก เน้นๆอีกทีค่ะ เน้นๆอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ ถ่ายโดยรวมมันก็มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวถ่ายด้านหน้าบ้างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จะได้มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยเนาะ สวยงามมากๆ เอ่อ ดอกนี้ก็หน้าคว่ำไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะจับให้เขาเงยขึ้นหน่อย โอเค เมื่อกี้หน้าคว่ำหน้างอไปเลยค่ะ <laughs> หน้าคว่ำหน้างอไปเลย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกทุกการรับชมค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ